ยวก็ผ่านระทม ดาวน้อยลอยลมที่รักที่ลมมาจมรักดักดาน โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางจะอ่อนวันละนมมือบอนบิงบอนนอดอดปากหวานจะเป็นหงเหินเก่าเอาเงินมาหวานแม่คุณทูลหัวก็จะมัวหนึ่งปานสวยเอ้ยหน้านางจะคิดถึงบ้านจริงๆละน้องเจ้าชอบชวนยอมหน้าดมมาชื่นชมแก้มกิน พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกอจะฝันจะหวานเดียวก็ผ่านละเมอรอไรเงินบำเรอคนซื้อคนเซ่อเธอหรือจะมอง โอ้แม่เอวบาตำรวยสำอางจะอ่อน วันละนมมือบอนวิ่งบอนนอดออดปากหวานจะเป็นหงเหินเก่าเอาเงินมาหวานแม่คุณทูลหัวก็จะมัวหนึ่งปานสวยเอ้ยหน้านางจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าจอจวนยอมหน้าดมมาชื่นชมแก้มกิน พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกจะฝันจะหวานเดียวก็พานละเมอรอไร เงินบำเรอคนซื้อคนเซ่อเธอหรือจะมอง
เอาผลงานเพลงที่สามครับสามชาตินะถาแป้งรอค่ะ อาขาวโน่นมพุ่มนะเด้อ ขอบคุณเพื่อนราคาสิบแปด ที่ให้กำลังใจนะก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดนะบนเวทีเลยนะครับ
กล่อมมือพายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกลงนะที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กินแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองป่า การพูดการจาว่าข้าแก่พอ แท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนและต้องให้เห็นเกี่ยวก็เป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกียรติปรา หรือเปล่า น้องเกียรติคนเมาแล้วกับเจ้าชู้เกียรติผู้ชายหลายใจ อันเธออยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีดริงเรไรกล่อมผู้ชายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกิ่งกิ่งกลงนั่นก็ควายบอกความหมายบ้านนา กินแกงชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองมา การหูการจาหัวข้าแก่พอท่าแท้ ของเราใครจะมาเป็นแฟนและต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า ใครมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกียรติปรา หรือเปล่า น้องเกียรติคนเมาแล้วกับเจ้าชู้เกียรติผู้ชายหลายใจ อันหาอยากดูตัวเปิดลักหัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เห็นทุกท่านนะเต้นไปรำไปแล้วยิ้มนะฮะแต่ว่าท่านมีความสุขสังคีตผู้ไทยก็ยินดีด้วยนะครับท่านมาเที่ยวงานน้ำตกตาดทองปีนี้นะครับมีความสุขกับระบงย้อนยุคสังคีตผู้ไทยนะครับต่อไปนะสวยขยี้ใจ เห็นก็สวยงามๆขยี้ใจผมเหลือเกิน แล้วก็ ที่ขยี้ใจเพราะคุณคนเดียวนะครับสวยขยี้ใจเพราะคุณคนเดียวแล้วก็พาไปเที่ยวน้ำตกตาดทองครับแต่เลยไปทะเลหน่อยรั้วทะเลสามผลงานเพลงนะฮะโดยคุณจันทราชัยภาแล้วก็คุณสมาภา คุณเหรียญไทยคุณจารุวรรณคุณบุญโฮมคุณชนันทิดา แล้วก็ คุณชันแม่หญิงคุณเอื้อยเด่นหมู่หก คุณสมพลคุณธนกฤษ แล้วก็ตามด้วยหลายหลายท่านนะครับจัดให้นะครับท่านนพรัตน์หมู่สิบลุงเจี๊ยบนะครับ ลุงเจี๊ยบหรือลุงเจียมลุงแปะบ้านแก้งนางคุณแหลมทองพี่น้องจากแก้งนางก็ลงมาเนาะคุณแพน คุณเพนคุณอำพลครับช่วงนี้จัดให้สามผลงานเพลง โจ๊ะๆกันหน่อยนะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
สวยขยี้ใจเพราะคุณคนเดียวครับ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้คักอีหลี ส่งกระใสเขินเขินมาสวยเหลือเกินอย่าใกล้ชิดแม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับบุญใดใด สวดทรง อกเอวเบยอารังงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนาของอายนันนาได้ไหมคนนี้สิมีบุญบ่นอชาตินี้สิได้บายสีสู่วันรับนาง เว้ยพี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้จึงยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ส่งเขาพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอมรวมใจได้พบรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มันลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกหน้าคนดี เฮ้ยเฮ้ย